ต่อเลยข้อ5ตัวอย่างที่5เขาบอกว่ากำหนดให้ f(x) เนี่ย เท่ากับ x กำลัง2ลบ4นะครับ แต่ว่า gx แล้วก็ hx อีก2สมการเนี่ยนะ มันมีเป็นแบบเงื่อนไข คืออันนี้เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนาะแต่มันไม่ได้ยากนะเราสังเกตดู gx เนี่ยจะเป็น 2x ลบ1เมื่อ x มากกว่า0นะฮะ คำว่า x มากกว่า0แปลว่าเป็นเลข0ก็ได้เลข1ก็ได้เลข2ก็ได้เลข3เลข5เลข10ได้หมดเลย ส่วนในกรณีที่ gx แล้ว x มันน้อยกว่า0เนี่ยเป็นเลขติดลบเนาะ จะเท่ากับ2ลบ 3x นะครับ ส่วน hx ก็ใกล้เคียงกัน hx ก็คือ1ลบ x กำลัง2นะฮะเมื่อ x มากกว่า1และจะเป็น x กำลัง3บวก1เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับลบ น้อยกว่าเท่ากับ1นะครับหมายถึงเอาตั้งแต่เลข1ลงไป เลข1เลข1ส่วน2เลขเศษส่วน เลข0เลขติดลบอย่างเงี้ยจะอยู่ในเคสล่างทั้งหมดนะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าจงหาค่าของอันนี้ วิธีที่เราทำอย่างเงี้ย เราค่อยๆทำไปทีละช็อตทีละช็อต มาเดี๋ยวทำให้ดูช็อตแรกแล้วช็อตที่2ให้ทำเอง เหมือนเดิม G O H O F ของลบ1อย่างนี้นะครับ ปรึบ เราก็แทน x แทน f ด้วยลบ1ไปก่อน เราก็จะได้ g O H ของแทนลบ1เข้าไป ลบ1คูณ ยกกำลัง2ก็คือ1 1ลบ4ก็คือลบ3ได้ไหมได้เนาะ เดี๋ยวข้างขวาเขียนละเอียดให้ดูแล้วกันอ่ะเราก็คือแทน f กล่อง เท่ากับกล่องกำลัง2ลบ4แล้วในกล่องก็แทนด้วยลบ1อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมครับ มองไม่เห็นเท่าไหร่นะสีชมพู
นิดนึง
เขียนอย่างนี้ไปเลยอ่ะลบ1แล้วก็ลบ1ยกกำลัง2อย่างนี้โอเค นะ พอเราได้เช่นนี้แล้ว เราก็ทำต่อว่า G O H ของลบ3ทีนี้เราไปเล็งสมการ h เป็นลบ3นะครับ h ติดลบเนี่ยก็คือสมการล่าง สมการนี้ เห็นไหมสมการนี้นะ
อืม
ใช้สมการนี้ ดังนั้นครูก็จะแทนเป็น g แล้วก็ข้างหลังจะแทนแล้วนะข้างหลังแทนแล้วนะ เป็น h ลบ3นะ เราก็จะได้ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3บวก1นะครับ ลบ3ยกกำลัง3บวก1ก็เป็น3 3 9 9 3 27 27บวก1ก็เป็น26แล้วต้องติดลบเพราะว่ากำลังเลขคี่ลบ 26g โอเคไหมครับ เสร็จแล้ว g ของเลขลบ26เราก็ต้องแทนด้วยสมการข้างบนสมการนี้ สมการนี้ นะฮะ g ของเลขลบ เราก็เลยได้ เอาลบ26ซัดเข้าไป กลายเป็น2ลบ ด้วย3แล้วก็คูณด้วยลบ26อย่างนี้
อืม
ลบคูณลบเป็นบวกห้องแม่3 6 1 6 6 2 2 6 3 18ใส่8ทด1 3 2 6ทด1เป็น78แล้วก็บวกด้วย2ก็เป็น80พอดีเลขสวยมันน่าจะถูก นี่คือช่วงแรกสมการที่1
ได้หรอ
โอเคป่ะ
ไม่สวยไม่ถูก
ไม่รู้ถูกป่ะ <laughs> นี่คือช่วงแรกสมการที่1โอเคไหม อ่ะสมการที่2เหมือนเดิมคิดเอง สมการที่2ก็คือ H O G O F ของ1อันนี้คิดเอง สีฟ้ามันมองไม่ชัดอ่ะครูขอเปลี่ยน เป็นสีเหลืองได้ไหม H O G O F ของ1สีเหลืองยิ่งไม่เห็นหนักเลย <laughs> เพราะพื้นมันขาว ต้องเอาสีที่มันออกดำดำ อันนี้ชัดดีสีมาเจนต้า คิดเองนะ คิดได้แล้วบอก
สักครู่
จ้ะ
1 HOGOS 1
ใช่ใช่ใช่ นักเรียนเมื่อเช้าเขามี prop ใส่ เป็น หน้ากาก Star Wars เอ๊ะเคยเล่าแล้วนี่ใช่ป่ะ